เว้ากับน้องได้บ่ว่ามันคือความจริงหรือว่าน้องคิดหลาย ใจน้องเริ่มสิหวั่นไหวกับคำถามที่อ้ายนั้นยังบ่ตอบ
Pagsubok ba ito? Sana ay sabihin sa akin. Isip mo at damdamin na puso ay huwag paluluhain. Con tim tôi chợt quặn đau, người nào hãy cô đơn bao đêm tôi khóc thầm. Cho đang thức vết thương lòng đang ngủ quên bằng những lời trên đầu môi làm cho con tim tôi nát tan. 爱情能不能继续伟大？美梦能不能不要停下？我还是你心里的童话，爱情还炙热的不像话。
Beritahu yang ku mau dengar, beritahu ini yang kau rasa, beritahu ku tiada untuk risau, cinta kita tidak akan hilang pernahkah.
ហេតុអ្វីបងស្ងៀមបែបនេះបងក៏ដឹងថាអូនជាមនុស្សគិតច្រើនបងធ្វើឲ្យអូនខ្វល់ខ្វាយប្រាប់ឲ្យហើយបងត្រូវទទួលខុសត្រូវ Ku ingin kau tahu betapa ini membuatku gila. Sebelum engkau bicara, janji padaku kau takkan sakiti hatiku. နကိုရချစ်တော့အကောင်စမဟုတ်လားနကိုရတော့အိမ်မထတွေ့နိုင်မလားဒီလိုမပြောင်းလဲသွားတဲ့ချစ်တွေနဲ့ရှင်ချစ်မြဲလို့တွေ့တော့ထပ်ပြောရတဲ့ခေါ်ဟိုက်တဲ့ဖို့ချင်နေบอกกับฉัน
ว่าใจที่เกลียดฉันนี้ บอกกับฉัน
ให้ฉันมั่นใจสักทีว่าความรัก เรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
เดินไปหาทองจันทร์ทองจันทร์
ทองจันทร์อยู่ทางนี้ทองจันทร์อยู่ทางนี้ป๋องอยู่ทางนี้
กี่ก้าวพี่ทองจันทร์
ป๋องอยู่ทางนี้
หยุดหยุดหยุดลง
เฮ้ย เอามายังไม่ได้
ทำไมบอกว่าชีวิต พี่ยุทธดึงไม่แล้วพี่ยุทธดึงลงอีกย่าลงอีกย่าลงอีกลงอีกครับลงอีกครับลงอีกครับอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับโอเครัดเลยไปรัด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 โอ๊ยตายแล้ว
อ้าวแก้วปล่อยทีเนี้ย อ่ะลากมาต่อ จุ้ย ตามมาครับทางเหลือที่เหลือหย่อนเชือกไว้
หย่อนเชือกเหรอ
คืออยู่ไหน
นี่ทางนี้ทางนี้ ทางถนน
ไม่เหยียบไม่เหยียบ กล่องที่จะเอามาใส่
กล่องอยู่ไหน
มาอีกหนึ่งเมตรมาอีกหนึ่งเมตร
มีหลุมป่ะเนี่ยแถวเนี้ย
ยกขึ้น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 
อาหยุด ขยับข้างหลังไปออกันอยู่หมดแล้วขยายวงออกมา แงมแงมเดินทางทางซ้าย ตุ๊กสองตุ๊กตามทางซ้ายมา โอ้ยอย่าไปดึงดิ
เอาใครดึง
ไอ้ดึงโน่หยุดดึงแล้ว
วันนี้จะได้ไหมเนี่ย
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอก
Good evening, ladies and gentlemen. Drag queens, take your mark. The dance floor is now open.
เอาแล งานวันที่ หา ลูกเราทำไม่ทำไม่ตั้งไว้ยิ่งกว่าเก่า ความสมบูรณ์ผลผลเอาเราก็การจะเกิดความถิ่นเราก็เป็นแรงตั้งความสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งชาติดินแดนทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ สมัยก้า พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยเราไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ
หัวหน้าขจรทำอะไรอะคะหัวหน้า เขาให้เต้นนะคะหัวหน้า ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก
Okay. Yeah.
สามสิบสามสิบสามสิบสิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชี